ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังด้วยค่ะ คุณผู้ชมด้านหลังค่ะทางบ้าน
ไม่ไม่
เราเราใครรอลูกเราใครรอลูก
แล้วใครรอ
ใครรอลูกเราใครรอเลย
อะไรคะ
วางการในวันนี้หน่อยมาร่วมสร้างความสนุกความสุขให้แฟนๆด้วย
ที่คือผมแบบไม่คิดไม่ฝันตอนแรกแบบ National Geographic คือจะให้ผมไปเข้าป่าหรือเปล่า เพราะว่าแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเขามาเปิดเป็นเป็นแบรนด์แบบแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออตอนแรกผมคิดภาพไม่ออกเลยว่า National Geographic เนี่ยเขาจะมาทำแบบเขาจะมาทำแบรนด์เสื้อผ้ายังไงอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเออใช่มัน remind แบบสิ่งที่เราเคยดูตอนเด็กๆอะครับ ผมยังเด็กตอนนั้นเด็กอยู่ดูทันก็แบบสำรวจโลกเออเออแล้วก็มีใครแอบดึงอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่มีไม่มี
แล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นสิ่งที่แบบไม่คิดไม่ฝันเพราะตอนเด็กผมชอบจริงๆ
อ่า
แต่เคยคิดอยากเรียนสัตววิทยา เพราะว่า เพราะว่า National Geographic แต่ว่ามันยาก เลยไม่ได้เรียนครับ
มันก็เลยเปลี่ยนไปเลย
เป็นเสร็จแล้ว
ใช่
อย่างทุกวันนี้เป็นไงคะชอบไหม
ลุยลุยไหมยังไง
ผม ผมว่าลูกวันนี้มันได้ทั้งแบบเท่ๆแล้วก็ลุยๆอะเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเหมือนจะเป็นบอดี้การ์ดได้ด้วยนะ
อ่า
ไป
ขายซีดีอะ
ไป
เออมันเป็นเหมือนบริการยังไงคะมันใส่แล้วมันกระฉับกระเฉงไหมคะ
ใส่แล้ว
เท่เนาะเท่เนาะ
เอาจริงผมว่าถ้าถ้าลูกอย่างเงี้ยก็เป็นบอดี้การ์ดได้เลยนะ
อ่าลองดูลองดูลองดู
ขอรูปแบบ
อ่า
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับขอขอขอ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ลูกค้า
อ่า
มันไม่ร้อน
ไปให้สุด
ครับอย่าตลกนะ
ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนมากครับ
อุ้ยเท่มากเลย
เอออุ้ยนักบินอวกาศได้นะ
โอ้
อุ้ยนาซานะ
โอเคไปกันใหญ่แล้ว
ฝาก ใครสนใจใครสนใจ
โอเคครับกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า
เออ ฝากหน่อยค่ะฝากงานนี้หน่อย
ฝากงานนี้หน่อย
ใจ ใจเปิดช่อง
อย่ามาซื้อที่นี่
ก็ฝากสำหรับใครที่เห็นข่าวนี้ฝากพี่ๆน้องๆเลยนะครับใครที่แบบว่าที่ชอบ National Geographic หรือว่าใครที่ชอบเที่ยวเที่ยวป่าเดินเขาหรือว่าใครที่ชอบทำ activity ต่างๆจริงเหมาะเหมาะเป็นเกมเสื้อผ้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ทำงานแบบต้องใช้ความกระฉับกระเฉงมากๆลุกนั่งตลอดเวลาแต่ว่ามีความเท่ด้วยต้องที่เลยครับ National Geographic คือดีมากเท่มากแล้วมันเป็น feel แบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยๆแบบวินเทจแต่ว่าเหมาะกับทุกที่เลยแม้แต่จะเป็น streetwear ก็ได้ก็ฝากด้วยนะครับที่นี่นะครับผม Central World ครับ
จริงๆการรับงานครั้งนี้เหมือนกับเวท่องเที่ยวเหมือนกันเราออกจากเราถ่ายเราอยู่แล้วใช่ไหม
สายเราอยู่แล้วใช่ไหม สาย
คือผมเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแค่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะเที่ยวแบบปีละสองสามครั้งเองแต่ว่าจริงๆแล้วใจเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากแต่ว่าการการจะไปเที่ยวการจะไปเที่ยวต้องใช้เงินเนาะ เลยต้องหาเงินก่อนครับ
เรื่องเวลาด้วย
ใช้เวลาด้วยก็ถ้ามีคือถ้ามีเวลาว่างก็จะหาเวลาไปเที่ยวอยู่แล้วครับแต่ว่าที่ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะมีไปเที่ยวเหมือนกันแบบบางทีแบบอาจจะพ่วงแบบว่ามีไปทำงานแล้วไปเที่ยวอย่างอย่างที่จะไปเกาหลีอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ต่อเลยครับ
จริงๆในไอจีเราไม่ค่อยได้มีรูปท่องเที่ยวเท่าไหร่เราไม่ได้แบบ เวลาว่างของตอนนี้คือน้อยหรือว่ายังไงบ้างสั่นยากไหมสำหรับการไปมีอะไรบ้าง
เวลาว่างไม่ไม่ค่อยมีครับเวลาว่างคือส่วนใหญ่จะทำงานตลอดเพราะว่ามันมีงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นอยู่ในขั้นเตรียมตัวทั้งเพลงใหม่ด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่โปรเจกต์ของที่บ้านเราเองเราก็ยังทำไปเรื่อยๆเลยมาเลย เวลาว่างคือคิดอย่างเดียวเลยครับว่าจะต้องทำอะไรต่อเพราะว่านอกจากนั้นแล้วผมก็มีลูกๆนะลูกแมวผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เสื้อผ้าที่กองอยู่บนภูเขาครับก็เลยแบบการได้ติดขาโถมมันเลยเวลาว่างจะต้องใช้ในการผลิตตัวว่าวันต่อไปต้องทำอะไรบ้าง
เอาตั้งแม่บ้างก่อน
จ้างจ้างผมจ้างแม่บ้านผมจ้างแม่บ้านสองคนนะครับ
ลาออกแล้ว
เอาลาออกไปแล้วกองใหญ่เกิน
ผมจ้างแม่บ้านทีละสองคนเลยนะครับ
ค่ะจริงๆด้วยความที่แบบว่าไม่มีเวลาไปเที่ยวแต่ในจริงๆในความ เราอยากไปเที่ยวที่ไหนแบบเราอยากไปตรงไหน
ชอบแนวไหน
แนวไหน
ผมชอบเที่ยว ช่วงนี้ชอบเที่ยวธรรมชาติทะเลภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบชอบที่มันแบบอยู่คู่กันภูเขาก็อยากไปถ้าเป็นช่วงนี้อากาศหนาวอยากไปภูเขาแต่ว่ามีโอกาสได้ไปเห็นของประเทศจีนอ่ะที่เป็นที่เป็นเฉิงตูอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เขาเป็นเมืองสวยๆแล้วคือ ที่ที่จีนเขาบอกว่าใช้เวลาในชีวิตเที่ยวไม่หมด แต่ว่ามันก็มีที่เที่ยวสวยๆเยอะมากที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอยากไปเที่ยวในที่เราเห็น TikTok อ่ะที่แบบเหมือนไม่มีอยู่จริงแต่มีจริงอ่ะ
เออเออแล้วจริงๆเมื่อกี้บอกว่าเห็นว่าต้องทำงานก่อนก็เลยร้อน
ไม่ได้ร้อนเงินครับแต่ว่าแบบอยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าในในงานวงการแบบนี้เราเราจะทำงานไปได้อายุเท่าไหร่หรือว่าเราจะมีแบบประสบอุบัติเหตุอะไรยังไงเมื่อไหร่ตรงไหนเราจะทำงานไม่ได้เมื่อไหร่เพราะว่าเอ่อที่สำคัญคือครอบครัวคืออย่างตอนนี้อูก็เหลือป๊าคนเดียวแล้วที่ก็ครบรอบปีที่ป๊าที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลานอีกมีอาม่าอีกแล้วคือครอบครัวผมมามีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราไม่รู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเลยค่อนข้างที่เราจะต้องเตรียมตัวกับเรื่องต่างๆของครอบครัวไว้มากกว่าเลยค่อนข้างที่อยากทำงานที่มันได้เงินมาเยอะๆในวันที่ถ้าวันไหนวันในวันที่เราจะเป็นจะต้องใช้เงินอ่ะวันนั้นอยากให้แบบเออทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความไม่ลำบาก
แบบที่สัมภาษณ์ที่ตอนที่มาหนูเราเป็นคนวางแผนเนาะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
เด็ก
ใช่ไหม
เพราะเขาวางแผนแต่ว่าไม่ได้ strict มากหมายถึงว่า มีเป้าหมายแล้วกันมีรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรแต่ว่าไม่ได้ strict ว่าต้องเป็นแบบนี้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 นะก็ค่อนข้าง relax กับตัวเองแต่ว่ามันก็มีเป้าหมายสำคัญหลักๆที่รายก็คือ อ่าคุณแม่แล้วก็อาม่า
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไป
เกาหลี
เกาหลี
งานอะไรเนี่ย
เกาหลีเป็น fan meet ครับเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมไปเกาหลีด้วยไม่เคยไปเกาหลี
ใครใคร
คนเดียวเปล่า
ใครอ่ะ
ไปออฟโรดครับ
เออ
วันไหน
ไปวันที่ยี่สิบ สี่
จำได้
คนนั่งนั่งคิดอยู่เอ๊ะวันไหนนะ
อีกสี่เดือนไหนจ๊ะ เดือนนี
ยี่สิบเดือนนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
้
ไว้สวย
งานเยอะงานเยอะ เมืองไหนคะ
โซลครับ
เออเตรียมความพร้อมยังไงบ้างพี่
เตรียมเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วครับคือเราไปถึงเกาหลีเราก็ต้องถ่ายรูปครับ
อ่าฮะ
อยู่แล้ว อะไรฮะ
ไปอะไร ไปถ่ายรูปไม่
ไปเก็บรูปมาฝากแฟนๆนะเนาะเออ
เก็บรูปแล้วก็ คิดว่าจะไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบว่าอยาก อยากอยากไปทำอะไรหลายอย่างที่เกาหลีเหมือนกันไม่มีเวลาพักหน้า
อ่า หน้า พอแล้วพอแล้ว
ไม่มีเวลา
น้องพอแล้ว
พอแล้ ว
นิดหน่อย
ก็หาโอกาสนี้ไปทำเลยทีเดียว
ใช่ครับเผื่อวันไหนผมหายไปอยากให้รู้ว่า
ว่า
ว่า
พักหน้า
ไม่ได้
หน้า แต่เกาหลีอาจจะไม่ได้เห็นต้าห์อู๋ออกอีเวนต์ใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นครับเห็นเห็นเพราะว่าตอนนี้คิวยังเต็มอยู่ยังไม่มียังไม่มีโอกาสได้หายไป
เขาไปเขาไปเกาหลีแล้วต้องฝึกภาษาเกาหลีไหมเพราะเราไปแต่ละประเทศเราโอ้โหเก่งเรื่องภาษาลูก
แฟน อืม
ภาษาเกาหลีนี่ผมค่อนข้างได้อยู่นะครับ
อ่าลองดูลองดูลองดู
อ่า ได้อะไรได้อะไร
อ่ะแนะนำตัวก่อน
อ่า하나 둘 셋 안녕하세요. 저는ต้าห์อู๋พิทยาอัจยอนปัจจุจีเคนาเชนา
เออ
ชาพุเนมอดิกานูนน้องเยปอ
เดี๋ยวนะ
อันนี้
อะไรนะร้องเพลง
พอได้พอได้
อันนี้ร้องเพลงนะ
ถ้าเราเพลงพอได้ถ้าพูดไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะไม่เป็นไรลองดูลองดู
แฟนเกาหลีเยอะไหมคะ
โอ้ ถามว่าเยอะไหมเหรอครับแต่บัตรหมดนะ
อ่า
อ่า ผมผมผม
อันนี้คือรู้ก่อนว่า
ผมเอง ผมเองก็ขอไปเห็นให้ด้วยตาว่า
เออ
ต้องได้ตอน
ฮันกุ ฮันกุฮัน
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่เป็นภาษาไทยให้
ให้นักใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เนี่ย
อ่า
ว่าจะมีแฟนเกาหลีมากแค่ไหน
อ่า
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปหาไปต่อด้วย
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่โซลหรือเปล่า
เออแล้วเราเตรียมโชว์
พิเศษอะไรยังไงเป็นเซอร์ไพรส์ไหม
แตกต่างจากที่นี่ยังไงบ้างลูก
ผมมาโชว์ที่นี่พิเศษนะเพราะว่า
อ่า
เพราะเป็นเพราะเกาหลีเนี่ยครับ
อ่า
อย่างเราเราร้องเราร้องเพลงเกาหลีได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราเลยรู้สึกว่าก็จะเตรียมโชว์พิเศษพิเศษไปที่ทำให้คนได้นึกถึงเพลงเกาหลีที่ผมอยากจะร้องด้วยมีโอกาสได้ร้องด้วยออฟโรดเองเขาก็มีเพลงเกาหลีนะครับ
อ่า เตรียมไปตบแฟนๆให้แบบ เพลงเราต่อเรื่อย
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงเกาหลี
อ่ามีเพลงแบบต้องแปลเป็นเกาหลีไหมคะ
คิดว่าเป็นไรไหมครับ เคนชานะ
ๆเออ อันนั้นอะไร อันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำออกมาแล้วจะแปลกไหม
อ่าลองดู อ่า
แต่ว่าภาษาแต่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะภาษาญี่ปุ่นเพลงเนี้ยพอนะ
ยังไง อ่าลองลองดูลองลองดู
ผมเคยทำมั่วๆแต่ว่าไม่ใช่เนื้อเพลงที่ถูกต้องแต่ผมเอ้ยมันดูเป็นไปได้อ่ะ
อ่าลอง
คิสเตโออู
โอเค
อิโรบา
ค่ะ
โอเตโนชิ
อ่ะเราลองอีกเดิมเลยเมื่อกี้ท่อนแรกที่ทำไม่ชัด
โกตา ฮานาโซนิโอโคโตโยตา
เกาหลีบ้างนี่เป็นเกาหลี โอเค
ประมาณนี้
จบเพลงแล้วนะ
เธอเป็นคนมีความสามารถมากๆเลย
National Geographic
เออ ลงได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ได้นะได้นะ
ช่วงนี้ได้พอแล้วหลังจากนี้นะคะจะมีเตรียมไปบินไปที่อื่นไหมเออ
เออ ที่ไหน ญี่ปุ่น
ก็หลังจากหลังจากที่กลับมาจากจีนอ่ากลับมาจากเกาหลีก็จะมีไปประเทศจีนอีกรอบนะฮะมีไปเมืองจีนหาหลินครับ
เกาหลี มีไป ไปไปแฟนมีตหรือ
ใช่ไปแฟนมีตครับแล้วก็แล้วก็มีไปอาจจะมีอาจจะมีไปอีกครับแต่ต้องรอประกาศออกมาเพราะว่าบางอันผมก็ไม่รู้ว่าประกาศไปหรือยัง
อ่า
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมพูดไปผมก็ไม่ทราบว่าประกาศหรือยังด้วย
กับ ติดปีกเนาะเราติดปีกช่วงนี้เราติดปีก
ค่อนข้างใช่น่ากลัวนิดนึงครับ
เออ
ทีนี้ ต้องพูดถึงว่าคิวเต็ม
อยู่แน่น
ครับ
แววว่าปีหน้าก็แน่นแล้วใช่ไหม
ยังครับไม่ได้ยังไม่แน่นนะครับคุณลูกค้าทั้งหลายฮะ
เออ เอาเราขายเราขายเออ
เออ
เช็ค
ขายของขายของ
ยังไงดี
เช็คเข้ามาได้นะครับผมก็สามารถ ดื่มน้ำเก่งมากทานอาหารอร่อย
ผิวพรรณดีไหมผิว
สุขภาพร่าง ผิวพรรณ
อยู่พันดี
พรรณเราต้องต้องการ
ผิวพรรณเริ่มดีสุขภาพร่างกายเริ่มดีแล้วหุ่นเริ่มดีแล้ว
เออ
กลับมาอีกรอบนึงไม่แพ้เข้ากองแล้วเพราะช่วงนี้ไม่มีกองถ่าย
เออ
แล้วก็กลับมาทำอะไรได้หลายๆอย่าง
แล้วต้องดูแลผิวพรรณเพราะเราออกงานบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืมโอ้ก็จริงครับยังไม่มีกันแดดเลย
ว้าวผมเราต้องเซ็ตแล้วผมเรายาวละ
ผมเริ่มยาวแล้วนะฮะแฮร์เข้าได้แล้วครับผมอันนี้ผมจริงนะฮะนี่เออ
เออ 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 ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรครับ
กระเป๋าต้องเข้านะ
กระเป๋าก็ยังไม่ค่อยมีเลยครับ แบบกระโปรงกระเป๋าเลย
จริงๆเดินแฟชั่นก็เก่ง
เดินไปใช้ก็เก่งครับผม
เออ
เอ๊
ใช่
ขายของได้หมดทุกอย่าง
ยินดีรับงานทุกรูปแบบนะครับเช็คเข้ามาได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เออแล้วลุคนี้สาวๆก็แบบโอ้กล้าใจเวอร์
ชอบนะครับ
เออ
ของมันเท่ดีนะแต่ว่าลุคนี้แบบว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ปีหน้าก็จะได้เห็นลุคใหม่ๆลุคแบบใส่สูทใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเป็นไรครับเป็นไร
เป็นบอดี้การ์ดครับ
ว้าว
ซีรีส์ปีหน้า The Wicked Game
เอ
มันเป็นความฝันเป็นแบบบริการ
อเป็นไง
ก็ได้ก็ได้ปกป้องใครสักคนหนึ่งก็น่าเป็นความฝันครับ
เป็นไงบ้างได้แบบมีการพูดคุยหรือว่าการถ่ายทำมาอย่าง
ตอนนี้เริ่มอ่าก็มีเป็นเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนตลอดในเรื่องของ character หรือว่าเนื้อเรื่องก็จะเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าพัฒนาบทไปเรื่อยๆเลยครับก็เพราะว่าด้วยด้วยรอบนี้ต้องบอกว่าจาก Century of Love เรามีระยะเวลาการเตรียมตัวนานแล้วแต่ว่ารอบนี้น่าจะมีระยะการเตรียมตัวที่นานขึ้น ใช่ครับก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง
พอเป็นบอดี้การ์ดแล้วเราต้องไปฝึกเรื่องแบบการบูมากขึ้นไหมครับผม
อ่าได้ยินมาครับว่าจะต้องมีไปบู๊มากขึ้นแล้วก็ต้องฝึกฝึกใช้พกอาวุธด้วย
นี่เป็นไงเห็นภาพเราในจินตนาการเราเป็นไงมันโคตร cool เลยนะ
กลัวว่าจะได้รับบทตลกครับรอบนี้เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่า energy บวกๆแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ ลองโพสลองโพสที่ลองลองโพสถือปืนแบบเท่ๆดิ
เต้าหนึ่งซื่อเต้า
มาละมาละ
เออมาแล้วมาแล้วเขามาละมาละเออ
มาละมาละมาละ มาแล้วนะคะ
เออ เออ
เออไอทีม ไอทีม
เออ
เกินเกินเกินไปขอโทษครับ
เออเออแต่รับรองว่าแฟนคลับแบบได้กรี๊ดได้ ร้านแน่นอน
ผมว่าสนุกผมว่าสนุกเพราะว่ามันจะมันน่าจะมี element อะไรแบบบรรยากาศแบบมันคงไม่ใช่แบบว่าดราม่าจ๋าหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าแบบบู๊จ๋าผมว่ามันน่าจะผสมปนเปอะไรไปเนี่ยเพราะว่าจริงๆเราได้ทีมบทที่ค่อนข้างเก่งในการทำแบบวาไรตี้ของของซีรีส์ให้มันมีรสชาติที่หลากหลาย
แน่นอนว่าเร็วๆเร็วๆอ่ะ
เร็วเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อย
เราบอกเร็วๆหน่อยเราบอกเอามาเร็วๆหน่อยคุณได้อยากดูแล้วแต่ว่าน่าจะอีกไม่
เออ เออ
อีกสักพักหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่าหลับตาลืมตาขึ้นมาได้ดูแล้ว
อ่าแต่ที่อดใจรออีกไม่นานนี้ก็คือซิงเกิล
ซิงเกิลครับพี่ๆครับพี่ครับ
เอ๊ะ
ซิงเกิลใหม่ของผมนะครับก็อีกอีกนิดเดียวเหมือนกันกั้นหายใจหายใจปุ๊บได้ฟังเลยเราเล่นอย่ากั้นนะฮะ เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าแป๊บเดียวจริงๆเพลงเพลงนี้ ผมก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆในวงการนะครับ ผมเคยเต้นให้ใครครับก็
ทวงแล้วเหรอทวงแล้ว
ไม่ได้ทวงบุญคุณเลย
เลย
คลิปที่ผมเต้นไปใน TikTok หลายเป็นล้านวิวเลยนะครับ
ที่เราไป support เขา
ที่เรา support ก็ฝาก support กับเพื่อนๆในวงการที่เรารู้จักญาติสนิทมิตรสหาย
เออ
คนที่มีชื่อเสียงก็ตามหรือมีชื่อเสียงมากน้อยก็ตามใครก็ตามที่อยู่บนโลกโซเชียลมี
ไปช่วยมาไหม
acc หนึ่ง follower จนถึงสิบล้าน
เออ
follower เป็นดูเพลงใหม่ด้วยนะครับ
เต้นยากหรือเปล่าเพลงใหม่เต้นยากหรือเปล่า
เต้นไม่ยากแต่ทำให้ทุกคนดูดีแน่นอน
อ่า
นู่นนู่นนู่นนะ
อ่า
ซึ่งเมื่อกี้ไม่ใช่
เออ
เอางี้
เออ
ไม่ผิดหวัง
อ่า
ผมเพราะว่าผมผมผมถ่ายอันนี้ต้องบอกว่าถ่ายเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังทุกคนจะได้ดูอะไรที่แบบเอออันนี้แหละเออเต้า นี่เต้า
เมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้นะภายในเดือนนี้นะครับผมไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอน จริงๆปักวันออกแล้ว
เอออยากถูกไปก่อน
แต่อยากอยากอยากแบบเราอยากใช้ผลงานแบบว่า art artwork ในการปล่อย
Oh my god
อยากใช้ artwork ในการบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่
อ่าให้นับถอยหลังไปพร้อมๆกัน
ใช่เพราะว่าตอนนี้ เอ็ม วี เสร็จแล้วแต่ artwork ไม่เสร็จนะครับผม
เออ
เอาทำ artwork ก่อน
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอ๋อล่าสุดฉันไปเจอโอมภวัตมา
ครับ
เขามาให้ฟังว่าเขาเอาเธอไปร่วมแก๊งในการแบบขี่มอเตอร์ไซค์
ก็คือ ก็จากอสมครับ ปกติเราเราขี่เราเราขี่ขี่ขี่ ขี่ขี่เวฟนะครับตอนนี้ก็ก็ไม่ได้ขี่แล้วนะครับผมก็
อ่า
เข้าสู่วงการ
ก็อยากจะไปขับขับมอเตอร์ไซค์บ้างเพราะจริงผมชอบมอเตอร์ไซค์เลยก็
ชอบความเร็วเหรอ
จริงๆชอบชอบความเร็วด้วยจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองชอบความเร็วครับ
อืม
ตอนแรกชอบแบบรูปทรงของมันเฉยๆเพราะว่าถ้าใครติดตามคือผมเคยมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าขายทิ้งไปเอาไปทำตามความฝัน
เท่เนาะ เออ
พอมีโอกาสที่เราจะพอมีมันได้เราก็ สะสมน้องเลยนะครับแล้วก็พอไม่เคยไม่เคยไม่เคยที่รู้สึกว่าตัวเองจะชอบความเร็วเลยจนกระทั่งไปเจอคุณพาเวล
เออ
เขาเป่าหูเราเลย
เขาก็พาเราออกไปบนถนน
เออ
เราก็ต้องขับตามเขาให้ทัน
รถเล่น เออ
แล้วรถเขาคันละเป็นล้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ความมานะของเรา
เออ เออ
น่าจะมีแววด้านนี้
เออ
มีมอไซค์ให้ผมขี่ได้เลยนะครับมอไซค์ที่ไหนก็ได้นะฮะตอนนี้ไม่ติดครับผมหมายถึงว่า
เออ เขาได้เนาะเขาได้
ใช่ คอนโดฮอนด้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มากันได้
คลิปแรกปะ
อะไรนะครับ
วันนั้น
อันนี้การออกออกทริปแรกนะคะที่ว่าเห็น
ทริปแรกอ่าจริงๆกับผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแล้วก็ สมัยแต่ก่อนมหาลัยผมก็จะขับไปแบบนครปฐมอยู่แล้วอะไรเงี้ยขับไปด้วยไปนี่กับเพื่อนแล้วก็ช่วงมปลายผมเป็นเด็กแบบ เด็กเด็กหนองแขมนะครับเขาจะใช้พาหนะคือมอเตอร์ไซค์เป็นการ เคลื่อนเคลื่อนตัวไปไหนมาไหนอยู่แล้วขับไปสวนน้ำอะไรเงี้ย
เตรียมตัว
ครับก็ค่อนข้างขับอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นทริปแรกเลย
จะให้ตั้งชื่อแก๊งนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วถามโอ้โหให้มาถาม ต้าห์อู๋ดีกว่าชื่อแก๊งเพราะว่ารวมความหล่อทั้งสามคนเลย
เอ่อ โอ้ ผมก็คิดชื่อยากเลยครับทีนี้
เอาเดี๋ยวก่อน
อ๋อผมคิดชื่อออกแล้วครับชื่อแก๊งปังเย็นครับ
อ่าอ่า ฮะ
ยังไง
เพราะว่าเราขับรถเท่ๆไปกินปังเย็นกัน
จริงปะเนี่ย
จริงครับไปกินปังเย็นจริงครับ แล้วกินไปเยอะด้วยกินจนกินจนน้องโอมเขา ง่วงแล้วก็ขี่ไม่ไหวลงไปนอน คือเขาอยู่อยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะหนัก อยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ลงไปนอนเฉยๆเลย
เออ
ไม่ได้ขี่ด้วยนะ
ไม่ได้
มีวิดีโอก็คือยืนอยู่เฉยๆ
หลับนะ
เหมือนแรงไม่มีอ่ะ
เออเป็นไงบ้างความสนิทสนมกับเพื่อนอีกสองคน
ก็จริงๆพาพาเวลเนี่ยคุยกันมานานมากๆแล้วแบบว่าเรื่องเรื่องแบบว่าเรื่องมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมานานแล้วเพราะว่าพาเวลเองก็เป็นเคยอยู่โมทีฟเหมือนกัน โมทีฟที่อยู่กับอยู่กับเจอยู่กับจุงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสได้รู้จักกันบ้าง เออแล้วก็แบบว่า แวบๆกันตามงานแบบว่าปุ๊บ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 อะไร
มีโอกาสเวลาว่างก็คือ tag team
ใช่
คิดต่อไปเมื่อไหร่
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
มันเป็นแบบถูกปรับเนาะ
มันทุกอย่างมันปุบปับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ถ้าจะชวนคือล่วงหน้าน่าจะยาก เพราะว่าเราสำรองสำรองไว้ให้งานเสมอครับ
ลงปึ๊บไปเลย
เราสำรองไว้ให้งานก่อนเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยพรุ่งนี้ว่างเปล่าอันนี้ดูได้
อ่า
คำว่าถ้าชวนผมคือชวนคำว่าพรุ่งนี้กับเย็นนี้ครับ
อ่า แล้วปีใหม่ไปอยู่ที่ไหนดีคะ เราดาวไหนคะ
งานที่ไหน
ยังไม่มีเลยครับคุณลูกค้า จริงครับยังไม่มีเลย
จริงเราร้องได้เต้นได้เนาะปีใหม่ได้เลยคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
จริงเราลองได้เต้นได้มีมีแฟนปีใหม่ไปดูต้าห์อู๋ไหมครับ
ที่ไหน
นะเสียงอ่อย
ที่ไหน
นั่นน่ะสิครับที่ไหนดีนะ
เออ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆ
โอเคค่ะ
โอเค